ทำไมจึงมีการปะทะและสู้รบกันอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทั้งที่การปักปันเขตแดนหลังจากที่แพทองธารหลุดพ้นจากตำแหน่งนายกก็ดำเนินมาได้ด้วยดีมาโดยตลอดการเจรจาของกระทรวงต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
MOU ต่างๆก็สงบลงแล้วไม่ใช่หรือกระแสปลุกปั่นม็อบในประเทศไทยที่ออกมาเรียกร้องให้ยกเลิก MOU 43 44 ก็สงบลงไปแล้วไม่ใช่หรือทำไมจังหวะ timing มันจึงมาในช่วงที่รัฐบาลกำลังเสียคะแนนนิยมจากการจัดการปัญหาน้ำท่วมวันนี้นะคะสถานการณ์ชายแดนกำลังถูกจงใจยกระดับขึ้นมาและมีความพยายามจะมาปลุกปั่นความโกรธของคนไทยและกำลังจะ
เพลี่ยงพล้ำ
escalate บทบาทของกองทัพพรรคประชาชนคุณจะนิ่งเฉยกับสถานการณ์นี้ไม่ได้เพราะสิ่งนี้ไม่ใช่ความรับผิดชอบของดิฉัน ดิฉันเป็น voter พรรคเพื่อไทยและดิฉันได้พยายามทุกวิถีทางแล้วที่จะห้ามไม่ให้พวกคุณไปโหวตอนุทินเป็นนายกวันนี้อนุทินกำลัง escalate สถานการณ์ความขัดแย้งชายแดนให้กลายเป็นสงครามระหว่างสองประเทศวันนี้รัฐบาลอนุทินกำลัง escalate บทบาทของกองทัพโดยที่ดิฉันไม่แน่ใจว่ากองทัพเต็มใจหรือไม่
อืม
สองการกระทำนี้เป็นความรับผิดชอบของพรรคประชาชน และก่อนที่เหตุการณ์จะลุกลามบานปลายไปกว่านี้ดิฉันขอเรียกร้องให้พรรคประชาชนและปัญญาชน
อืม
พวงทองธงชัยประจักษ์ก้องกีรติสุภลักษณ์กาญจนขุนดีประวิตรโรจนพฤกษ์
อืม
ฟูวาดี้พิสุวรรณดิฉันเอ่ยชื่อเพราะดิฉันมีความกล้าหาญและดิฉันไม่ขี้ขลาดเหมือนพวกคุณ นักวิชาการหัวก้าวหน้าทุกคนกรุณา ถึกอธิกิจประทีปคงสิบ 101 The Matter The Momentum The Standard ไทย PBS ตัวดี BBC ไทยตัวดีทุกคนที่ดิฉันเอ่ยชื่อมาในวันนี้กรุณา
ตัวดี อืม
ออกมา ขัดขวางการ escalate ความขัดแย้งนี้ของรัฐบาลเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของคุณ
อืม
แพทองธารทำทุกอย่างจนสุดทางแล้วมาริศทำทุกอย่างจนสุดทางแล้วพรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างจนสุดทางแล้วดิฉันทำทุกอย่างจนสุดทางแล้วนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเป็นภารกิจของพวกคุณและถ้าพวกคุณหยุดไม่ได้ดิฉันจะเขียนจดจานบันทึกใบหน้าของธนาธร พรรณิกา เท้ง ไหมภัคมลรักชนกโรมทุกคนจะถูกจดจานจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าคือเหตุแห่งสงครามระหว่างสองประเทศ